สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในงาน Pet Expo นะคะ สองพันสิบหก ซึ่งแบบมาวันสุดท้ายแล้วก็เห็นเห็นทั้งแบบหลาย ๆ เว็บไซต์เขารีวิวงานเอาไว้แล้ว แต่ว่าวันนี้ที่มาเนี่ยแบบจะพามาดูมากกว่าว่าแฟชั่นน้องหมาในงานเนี่ยน้องหมาเขาแต่งตัวกันยังไง แล้วก็เสื้อผ้าที่ขายในงานเนี่ยเป็นเสื้อผ้าประมาณไหนนะคะฝากไปดูกัน
พอลอดซุ้มงานมานะคะ จะเจอน้องหมาแก๊งนี้ก่อนเลย คือชุดไม่พอดีตัวต้องใช้แบบหนังยางรัดเอวเอาไว้นะคะ อันนี้แก้ปัญหาได้ด้วยการออกแบบ pattern ให้มันพอดีกับไซส์เขาสายพันธุ์เขานะคะ คือชอบแมวตัวนี้มากอะ หน้าเขาดูแบบมนุษย์ถ่ายอะไร ถ่ายเสร็จยังมนุษย์อะไรอย่างนี้ หน้าเหวี่ยง อ่า ทีนี้ก็แพนกล้องมาดูเอ่อภายในงานกันบ้าง งานคนเยอะจริงๆค่ะ แล้วก็มีแบบว่าส่วนใหญ่จะแบบมีช็อปหลากหลายอะออกมาขายสินค้า แต่ว่าแหม่มจะโฟกัสแค่ที่แบบเอ่อเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น อันนี้เป็นบูธแรกนะคะ ที่เดินเข้ามาคือเสื้อผ้าเยอะมาก แต่ว่าเสื้อผ้าของเขาเนี่ยสไตล์ส่วนใหญ่จะดีไซน์มาเหมือนกับเอ่อเสื้อผ้าจริงๆที่คนใส่ มีเอี้ยมยีน มีชุดเดรส มีชุดกีฬา อ่า มีแบบว่าบิกินี่ด้วย ซึ่งบิกินี่เนี่ยแหม่มจำได้ว่ามีน้องคนนึงทักมาในเพจบอกว่าแบบพี่ตัดลง YouTube ให้ดูหน่อยก็คาดว่าอาจจะต้องตัดบิกินี่เร็วๆนี้นะคะ ผ้าที่จับดูเนี่ยเป็นผ้าคอตตอนนะ ตอนแรกแหม่มแบบแอบคาดหวังว่าแบบนึกว่าจะเป็นผ้าที่เขาใช้ทำชุดว่ายน้ำจริงๆอะ ถ้าแหม่มตัดเองก็คงจะไปหาผ้าที่เป็นชุดว่ายน้ำจริงๆมาตัด แต่แบบไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนอะ ดูชุดในร้านเขาต่อนะคะ ชุดสวยมาก กลับมาดูที่เอ่อบูธอื่นๆกันบ้างรอบงาน คนเยอะอะ คนเยอะบางซุ้มนี่คือแบบบางบูธมันเข้าไปถ่ายไม่ได้จริงๆนะ แต่ร้านเนี้ยคือประทับใจอะ เพราะว่าเขาอยู่หัวมุมแล้วเขาจัดร้านแบบ open space มากอะ เห็นได้ทั้งสองด้าน งานเซลล์ก็มานะคะ เสื้อผ้าถูกๆแหละ คือเอามาเซลล์กันแบบเหลือตัวละเจ็ดสิบเก้าอย่างเงี้ย แต่น่ารักน่ารักเยอะ เสื้อผ้าร้านนี้ก็น่ารักค่ะ เน้นสีสันสดใส เอ่อ เท่าที่แหม่มเห็นนะ ตอนแหม่มมาบูธนี้ก็คือว่าคนมาเลือกซื้อกันแล้วใส่ให้น้องหมาเลย ร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะที่แบบชอบตั้งแต่ปีก่อนที่มาเดินแล้วแบบรู้สึกว่าสินค้าเขาเด่นดีก็คือร้านคอปโมจิที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นงานปลอกคอ งานปลอกคอวิบวับอะไรพวกนี้ใส่จูงคือสวยจริงๆ อันนี้เป็นเริ่มเป็นโซนชั้นล่างแล้วแหละที่ที่แบบว่าเอ่อมันอยู่ตรงชั้น food court อะค่ะ ชุดก็ส่วนใหญ่ชุดในงานที่แบบแหม่มสังเกตดูนะคะ มันจะเป็นชุดที่ออกแบบมาให้คล้ายๆเสื้อผ้าของคนจริงๆ อย่างเช่น ชุดวินมอไซค์ชุดไทย ชุดเด็กนักเรียน ชุดอาหมวยตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยเอ่อมีชุดกีฬาชุดมวยไทยอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูดีกว่าว่าน้องหมาในงานเขาเนี่ยแต่งตัวยังไงกันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ที่เจอเจ้าของแบบชอบมาซื้อชุดในงานนะคือแหม่มเดินนะแล้วก็แบบเอาชุดนี้จากร้านนี้นี่นาเหมือนเขามาซื้อกันในงานแล้วก็ใส่กันให้ในงานเลยอะค่ะชุดนี้ของน้องคิสุก็น่ารัก อันนี้นี่ชอบมากของชิวาว่าสองตัวนี้ คือชอบงานดอกไม้ที่ปักอยู่บนเสื้อเขาอะมันทำให้ชุดดูแบบมี layer แล้วดูแพงด้วยอะมัน match กับปลอกคอสีทองอะ อ่าวูดดี้ก็มาแต่ว่ากางเกงหลวมแบบหลวมโฮกนะคะ แต่ว่าท่อนบนอะพอดี อันนี้ก็คือเป็นเป็นโจทย์ที่ยังต้องคิดอยู่นะเรื่องของ pattern ชุดเดรสหวานๆก็มา อ่าอันนี้คืองานแบบแฟนซีขั้นสุดนะคะ สีสันสดใสเลยทั้งแบบสีชุดสีขน หลับตื่นแมวตื่นเงี้ยวไม่ตื่น อ่าชอบน้องอิตาเลียนเกรฮาวตัวนี้มากแต่ว่าสังเกตดีๆคือชุดโค้ทชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรอ่ะชุดด้านนอกเขาอ่ะสวยที่เป็นตัวสีเทาอ่ะแต่ว่าเจ้าของเขาอ่ะใช้ชุดรัดอกที่เป็นลายเสือจูงอีกทีนึงทีนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของการดีไซน์นะคะถ้าเกิดว่าสมมติลองคิดว่าเราเป็นเจ้าของแบรนด์อะถ้าเราตัวนอกเราเป็นชุดตัวสีเทาแล้วอะเราอาจจะลองแบบเฮ้ยทำชุดรัดอกที่มัน match กับตัวเสื้อด้วยไหมเจ้าของจะได้ใช้ด้วยกันได้น้องฮันบกน้องพอมฮันบกชอบมากอ่าอันนี้คือชอบนะคะเพราะว่าอ่าผ้าพันคอน้องเขากับสายจูง match กันมากอ่าเดี๋ยวเดินไปดูอีกนิดนึงเราจะเจอความ match ของอ่า French Bulldog ตัวนี้คือปลอกคอดอกทานตะวันสีเหลืองโอบิเหลืองฟ้าสายจูงสีฟ้าคือเจ้าของเขาคุมธีมมาให้เด็กๆกันแบบดีมากทีนี้เนี่ยมันเลยทำให้แหม่มคิดแบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเวลาเราดีไซน์อะไรของเสื้อผ้าหมาเนี่ยมันควรจะมีคอลเลกชันของมันที่แบบเป็นสีคุมธีมอะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้ใช้แค่ชิ้นเดียวไงคือไม่ได้แต่งตัวแค่ชิ้นเดียวจบอ่ะทีนี้นี่ก็งานเดินคนเยอะค่ะเหนื่อยมากไปสำเพ็งมาแล้วก็มาเดินงานนี้ต่อก็เป็นภาพรวมคร่าวๆเนาะให้ดูกันว่าแบบน้องหมาในงานเขาช็อปเจ้าของช้อปปิ้งอะไรกันบ้างแล้วก็แต่งตัวกันยังไงแล้วแบบถ้าเรามีบูธเองมีออกอีเวนต์เองมีเสื้อผ้าเป็นของตัวเองของน้องหมาเนี่ยเราจะดีไซน์ชุดยังไงอันนี้คือแบบก่อนกลับไงแหม่มก็เมื่อยอ่ะเนียนไปนั่งแล้วก็คุยกับเจ้าของน้องหมาเหมือนรู้จักกันมานาน <laughs> แต่หมาเขาน่ารักจริงๆค่ะเอาไว้เจอกันปีหน้านะคะงานนี้